เป็นไง สุดยอดเลยใช่ไหมอยากรู้หรือเปล่าว่าวาร์ปยังไงโอ้ไฟเริ่มเห็นไหมเห็นไหม อยากรู้หรือเปล่าครับวิธีการทำ trigger วาร์ป วาร์ปไปได้ยังไง วาร์ปไปวาร์ปมาได้ก็ ถ้าอยากคุณอยากรู้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับและแล้วก็ ไปทำ trigger กับการวาร์ปดูสิว่ามันทำได้ยังไงไปดูกันเลย Let's go ไอ้นี่ก็วาร์ปจังเลย อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเราอยู่กันในเกม Mini World ในสวัสดีวันนี้จะผมมาทำ trigger การกระทำของสิ่งมีชีวิตกัน ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการกระทำสิ่งมีชีวิตแบบว่าย้ายไปย้ายมาได้ แบบว่าเหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่าถูกย้ายไปย้ายมาแบบว่าว้าไปว้ามาอ่าเราจะมาทำการ trigger กับว้าไปว้ามามาดูกันสิว่ามันจะทำยังไงไปดูกันเลย Let's go อ่ะเดี๋ยวแป๊บโอเค เราจะมาทำอันนี้ก่อน บอสเรคิล่าเอาอันนี้ก่อนนะ เราจะสอนแบบการกระทำแบบ ว่ามันว้ายังไง โอเคมาเริ่มกันเลย อ่ะ เริ่มจากกันแรกการถูกการทำ เราก็ต้องใส่ตัวเมื่อเปลี่ยนสถานะการกระทำ แบบนี้เดิน ซึ่งจะมีหลายอย่าง หลายอย่างเลยนะ มีการว่าป่า standby เดินเล่นโจมตีระยะไกล ใกล้กับไกลแล้วก็ติดตามว่ายน้ำวิ่งหนีระเบิดเอดินถูกดินดูดแล้วก็ประสบภัยเราจะเลือกวิ่งหนี ซึ่งอะไรเพราะมันจะไอเนี่ยมันจะวิ่งเร็วใส่แบบธรรมดานั่นแหละแต่ว่าเอาไปก่อน ส่วนเดี๋ยวถ้าเล่น อะไรก็ว่าโอเค เมื่อสิ่งมีชีวิตเข้าสู่วิ่งหนี แล้วก็ก็ต้องใส่ trigger อ่าแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนแป๊บ แล้วก็ไป เดี๋ยวอ่าแป๊บ เราหา การตั้งค่า ทำให้สิ่งมีชีวิตทำเอ่อจำไม่ได้ อ่านี่ไงย้ายสิ่งมีชีวิตไปทิศทางอ่า นี่ไงเจอแล้วนี่คือการย้ายสิ่งมีชีวิตการทิศทาง ซึ่งจะเราไปย้ายได้ ซึ่งตัวละคร monster แต่ละตัวมันจะ monster นะแบบว่ามันสามารถ warp ไปได้ใช่ไหมมันคือมันจะ เดินหน้าเดินหลังก็ได้มันจะมีย้าย warp ย้าย อ่ะเราเริ่มจากอันแรกก่อน ห้าม monster สมมติว่าตัวคุณอะตัวคุณอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วมันจะ มีให้แบบว่าด้านหน้าด้านหน้าซึ่งพี่จะเลือกด้านหน้าด้านหน้าโอเคความเร็วเป็นสักประมาณเท่าไหร่เอาสัก สาม สามพอลองดูก่อนลองดูก่อน แล้วก็ เอาตั้งค่าด้วยตั้งค่าเวลาด้วยนะแต่ตั้งค่าเวลาสัก สักห้าวิพอโอเค แล้วก็ใส่แบบอันเดิมไป คัดลอกแล้วใส่เดิมไปแล้วก็ เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนให้มันแบบว่ามันดูแปลกตานิดนึงแบบว่าเดินหน้าเดินหลังได้ จะได้มัน จะได้เหมือนแบบว่าต่อสู้บอสจริงๆอ่ะ เดี๋ยวค่อยอีกสองโอเค กับขวากับซ้ายเดี๋ยวค่อยว่าเอาเอาไว้นี้ก่อน เข้าสู่ระบบโอเครอแป๊บหนึ่งรอแป๊บโอเค อ่าแล้วก็ใส่ตั้งค่า trigger ไปแล้วโอเค ไหน บอสตัวปลอมไม่เอาอ่านี่ไงโอเคนี่คือ โอเค เดี๋ยวเราดูขยับได้ปะ โอเค โอเคนะเริ่มนะ อ่าเห็นไหมมันเริ่มวิ่งละ ฮะมันแน่เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมเฮ้ยเท่ไปแล้ว มันจะเริ่มวิ่งหนีแบบว่าวับวับตียากเลยนะ นี่เห็นไหมเท่ไปแล้ว <laughs> ฉันว่าเดี๋ยวค่อยปรับ ปรับให้มันแบบว่าไม่ต้องต้องขั้นหลังละ เห็นไหมแน่เท่เลยใช่ไหมล่ะ เห็นไหมเสร็จแล้วเราไปไหนอ่ะเอาไปไหนเนี่ยเดี๋ยว โอเคแล้วก็เริ่มเลย เริ่ม อ่ะ เห็นไหมมันเริ่มเริ่มละ เอ๊ะเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมบินแล้วบินแล้ว อ่าโอ้โอ้โอ้ เห็นไหมมันเห็นไหมเฮ้ย ต่อสู้กับบอสยากเนี่ย อ้าวไปไหนล่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอืมเจ็บ โอ้รู้สึกสงสาร เอ้ยบอสน่าสงสาร เห็นแล้วมันเจ็บ เอาแค่ซ้ายกับขวาพอนะด้านหน้าก็พอ แค่นี้ก็พอละ โอเคแล้วก็คัดลอกโอเคปึ๊บ เดี๋ยว ไปไหนละโอเค เอา อ่าฮะ เอาซ้ายไปเลยแล้วกันโอเคบอลไปไหนเนี่ย มาเลย สุดท้ายตีชั้นฟิลิปเนี่ย ดูนะลดไปละ เริ่มละ เห็นไหมอ่ะ เริ่มละอ่ะเห็นไหมเห็นไหมสิบวิสิบห้าวิห้าวิบักวิ่งละ ตีละเยอะ สู้ยากนั่นเนี่ย โอ้ มันวิ่งหนีตลอดมันคือมันจะว้าไปเลย แอบเห็นไหมแอบเทพใช่ไหมล่ะเจ๋งใช่ไหมล่ะอ่าทีนี้ก็ ก็มันจบ ก็ ก็คงเพียงจบเพียงแค่เท่านี้ก่อน กับการ trigger กับ กับเอ่อขาซ้ายขวาก็เหมือนว้าไปว้ามาก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเอ่อนายนายเอิมนาย มามามากับฉันก่อนอย่าเพิ่งวิ่งหนีเออนั่นแหละ ก็ก็ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยเจ็บ เจ็บเพื่อนโอ้